สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์จะพามาดูวิธีบูชารกแมว บูชาน้องแมวนะคะ จะมีปลาทูคลุกใส่ข้าว มีนม มีธูปห้าดอก แล้วก็เทียนห้าเล่ม ดอกไม้ห้าคู่ พี่พิมพ์มีรกแมวห้ารกนะคะ รกแมวห้ารก ขั้นตอนแรกเริ่มแรกก็คือเราจะท่องนะโมสามจบนะคะ วิธีท่องก็คือท่องนะโมสามจบ ซึ่งการบูชารกแมวอ่ะ ใครที่มีครอบครองแล้วอ่ะ ถ้าเราทำถูกวิธี จะเสริมโชคเสริมลาภให้กับเจ้าของ เสริมมหาเสน่ห์ เสริมมงคล เป็นมหานิยมให้กับตัวเราคนที่ครอบครอง เริ่มแรกก็คือขั้นตอนการที่เราจะทำพิธีก็คือเราต้องท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม